รีวิวร้านอาหารโดยคณิตศาสตร์ krubank ขอเสนอก๋วยเตี๋ยวนัดเมสวนหย่อมธรรมนูญวิถี ที่ตั้งของร้านนะครับก็คือถ้ามาจากสถานีรถไฟหาดใหญ่นะครับ ผ่านศรีนครให้เลี้ยวขวามานะครับ ร้านจะอยู่ขวามือติดกับร้านอาหารใช้เซ็งหวดนะครับ นอกจากก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆแล้วนะครับ ที่นี่ยังมีซุปเปอร์ตีนไก่นะครับ ทางร้านจะหยุดทุกวันพระเปิดบ่ายสามถึงสี่ทุ่มนะครับ ก็อย่าลืมมาแวะกินกันได้นะครับ นอกจากนี้เรายังมีน้ำมะขามชามะนาวเก๊กฮวยนะครับ ไว้คอยบริการทุกท่านนะครับ เส้นหมี่หุนเส้นใหญ่หมี่เหลือง เส้นเล็กนะครับ ลูกชิ้นเอ็นหางหมูหมูสด หมูแดงเกี๊ยวนะครับ รับรองได้เลยนะครับ ซุปอร่อยเพราะเราต้มหลายชั่วโมงนะครับ ติดกับร้านก๋วยเตี๋ยวนัดเมนะครับ ก็จะเป็นร้านอาหารจีนเก่าแก่อายุ ห้าสิบ ปีนะครับ ชื่อร้านอาหารใช้เซ็งหวดนะครับ เมนูที่แนะนำก็จะเป็นขาหมูเปิดพิสดารอร่อยมากครับ หอยจ้อเต้าหู้เหลืองทอดครับ อันนี้เป็นเอกลักษณ์พิเศษเลย ต้มยำกุ้ง สตอผัดกุ้งน้ำพริกเผา อันนี้ขวัญใจของ krubank เลยนะครับ และยังมีอาหารแต้จิ๋วนะครับ รสชาติเยี่ยมนะครับ ไว้คอยต้อนรับทุกคนอยู่นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ แวะไปเอ่อชิมแวะไปกินนะครับ และแวะไปนั่งชิลได้นะครับ ยังไงคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีทุกคนครับ